พะแด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราอีกแล้วนะคะในรายการวันวานยังหวานอยู่เย้
วันวานยังหวานอยู่เย้
วันนี้นะคะรายการของเราก็มาในตรีมเพลงเก่าๆ ซึ้งๆ ชวนให้คิดถึงความหลังค่ะ คุณสุภัทราคิดว่าเพลงไหนเหมาะกับธีมของเราในวันนี้คะ
มันจะเป็นเพลงไหนไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากเพลงมนต์รักลูกทุ่งของคุณไพวัลย์ลูกเพชรนะคะ ที่วางจำหน่ายตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่แล้วค่ะ
โอ้โห นี่ผ่านมาตั้งสามสิบปีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่สมัยพ่อแม่เรายังเป็นหนุ่มสาวกันเลยทีเดียวค่ะ
อืม โหวันนี้นะคะเราจึงได้นำเอาเพลงมนต์รักลูกทุ่งนะคะ มาร่วมวิเคราะห์กับรายการของเราค่ะ คุณสุภัทรารู้ไหมคะว่าแนวคิดของเพลงมนต์รักลูกทุ่งคืออะไรคะ
อืมดิฉันไม่ค่อยแน่ใจค่ะ คุณปิยพรว่าไงคะ
วันนี้นะคะเราจะมาไขข้อข้องใจนะคะ โดยแนวคิดของเพลงมนต์รักลูกทุ่งนะคะก็คือความรักแบบลูกทุ่งที่ทำให้หนุ่มสาวมีความสุขนั่นเองค่ะ
ความรักแบบลูกทุ่งนี้หมายถึงว่าความรักแบบชนบทใช่ไหมคะคุณปิยพร
ใช่ค่ะมันคือความรักง่ายๆความรักแบบเรียบง่ายสบายๆสไตล์ชนบทนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มวิเคราะห์ด้านภาษากันเลยนะคะ สิ่งแรกที่เราจะวิเคราะห์นั่นก็คือสัมผัสพยัญชนะนะคะ โดยเริ่มจากพยัญชนะรอเรือ นั่นก็คือ
รวยระริน เคล้ากลิ่น กองฟ้า
ต่อมาพยัญชนะผอผึ้ง นั่นก็คือ
คลุยเป่าแผ่วพริ้วผ่านทิวแถวต้นตาล
นอกจากนี้ยังมีคำว่า ตับเต่า สล่างลอย ครวญระคน ต้นตาล คุณค่า และหวานแววนะคะ ซึ่งการสัมผัสพยัญชนะเหล่านี้นะคะ จะช่วยให้บทเพลงเรานะคะ มีความไพเราะขึ้นค่ะ เนื่องจากเป็นการเล่นสัมผัสพยัญชนะที่เรียงกัน สองถึงสาม คำขึ้นไปค่ะ
ค่ะนอกจากการสัมผัสพยัญชนะแล้วนะคะก็ยังมีสัมผัสสระด้วยค่ะโดยสัมผัสสระนะคะเราพบหลายที่เลยค่ะเช่นคำว่า
หอม เอ่ยหอมดอกกฐิน รวยระริน เคล้ากลิ่น กองฟ้า เหตุตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานางมองเห็นบัว สลาง ลอยปริมริมบึง
จากท่อนเมื่อกี้นะคะเราจะพบคำสัมผัสสระดังนี้ค่ะกระถิน ริน และคำว่านางกับสลางค่ะคำสัมผัสสระที่เราเห็นข้างต้นนะคะจะช่วยให้บทเพลงนะคะมีความไพเราะมากยิ่งขึ้นค่ะ
ต่อไปเรามาดูคำซ้ำบ้างนะคะ คำซ้ำก็คือคำที่มีไม้ยมกนะคะ ซึ่งในเพลงนี้ก็จะมีอยู่ที่ท่อนเดียวนะคะ คือท่อนนี้
ลองเอื้อมมือค่อยค่อยก็เอื้อมไม่ถึง
คำว่าค่อยๆในท่อนนี้นะคะ จะทำให้เห็นถึงการกระทำของตัวละครในบทเพลงนะคะ ที่ค่อยๆเอื้อมมืออยากจะจับดอกบัวค่ะ
ต่อมานะคะคือการซ้ำคำค่ะ การซ้ำคำนะคะก็คือการนำคำมาซ้ำกันในหลาย ๆ ที่นะคะ เพื่อให้เกิดความโดดเด่นของคำนั้นค่ะ โดยมีทั้งหมด ห้า คำนะคะ นั่นก็คือ
อยากจะเด็ดมาดมหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่ง แปลงได้จะบินไปคลึงเคล้าเจ้าบัวตูมบัวบาน
จะเห็นได้ว่าคำที่ปรากฏซ้ำกันนะคะ จะมีคำว่า หอม แปลง บัว ลูกทุ่ง แล้วก็เอื้อมค่ะ ซึ่งมีการซ้ำคำในแบบที่กระจายอยู่ทั้งเพลงเลยนะคะ จึงสะท้อนให้เห็นว่าผู้แต่งมีการใช้ภาษาที่สละสลวยสวยงามค่ะ
ต่อมาคำซ้อนนะคะก็คือคำที่มีความหมายคล้ายๆกันนะคะ มาวางเรียงซ้อนกันให้เป็นคำเดียวกันนะคะคำว่าดมหอมนะคะคำว่าดมก็คือการใช้จมูกในการรับกลิ่นนะคะ หอมก็คือใช้จมูกในการรับกลิ่นนะคะ ก็คือเป็นการซ้อนกันที่มีความหมายเหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังมีคำอื่นๆอีกเช่นทิวแถวคุณค่านะคะ ที่เป็นคำซ้อนในเพลงนี้ค่ะ
ต่อมานะคะคือคำไวยพจน์ค่ะ คำไวยพจน์นะคะ คือคำที่เขียนต่างกัน แต่มีความหมายเหมือนกันค่ะ ซึ่งในเพลงนี้นะคะ เราพบคำไวยพจน์คือคำว่าผู้หญิงค่ะ โดยใช้คำมากถึงหกคำนะคะ มีคำว่า นง คราน น้องนาง บัวตูม บัวบาน และเจ้าช่อนกยูงค่ะ
ต่อไปเรามาดูด้านโวหารกันต่อนะคะ โวหารแรกที่พบก็คือสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ก็คือสิ่งที่คนทั่วไปเข้าใจเหมือนเหมือนกัน เช่นในท่อนนี้
อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่ง แปลงได้จะบินไปคลึงเคล้าเจ้าบัวตูมบัวบาน
คำว่าแมลงภู่นะคะ เราก็จะเข้าใจกันในความหมายว่าผู้ชาย แล้วก็ดอกบัวนะคะ เราก็จะเข้าใจกันว่าเป็นผู้หญิงค่ะ แล้วก็ยังมีคำที่สื่อถึงชนบทอีกมากมายนะคะ ได้แก่ทุ่งรวงทอง คันนา กองฟาง คันเด็ด บ้านนา ลูกทุ่ง ที่หมายถึงชนบททั้งหมดเลยค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นด้านปฏิภาคนะคะ ปฏิภาคก็คือการนำคำที่ขัดแย้งกันมาเชื่อมโยงกันค่ะ โดยเป็นโวหารที่พบได้น้อยมากเลยนะคะ แต่บทเพลงมนต์รักลูกทุ่งของเรานะคะ ก็ยังพบปฏิภาคค่ะ นั่นก็คือท่อน
มนรักลูกทุ่งบ้านนา หวานแววแผ่วดังกังวาน
คำว่าแผ่วในที่นี้นะคะ หมายถึงเสียงเบา เบามากๆเลยค่ะ ส่วนคำว่าดังกังวานนะคะ หมายถึงเสียงที่ดัง ดังก้อง ก้องกังวานไปเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าสองคำนี้นะคะ มีความหมายที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ แต่ผู้แต่งนะคะก็ยังนำสองคำนี้มารวมไว้ด้วยกันจึงทำให้เกิดความมหัศจรรย์ของภาษาในบทเพลงนี้ค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเรามาดูอวัตภาคนะคะ เป็นการใช้คำที่ผิดไปจากธรรมดาที่ควรใช้นะคะคำว่ามนรักลูกทุ่งบ้านนาหวานแว่วนะคะคำว่าหวานนะคะ ปกติจะใช้กับรสชาตินะคะ โดยการใช้ลิ้นเป็นการสัมผัสรสนะคะ แต่บทเพลงนำมาใช้กับความรักที่ต้องใช้ใจสัมผัส ซึ่งนั่นก็เป็นการที่ใช้ผิดแปลกไปจากธรรมชาติค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นด้านน้ำเสียงนะคะ น้ำเสียงคือสิ่งที่ผู้แต่งหรือผู้ขับร้องนะคะ ต้องการนำเสนอให้กับผู้ฟังค่ะ โดยเพลงมนต์รักลูกทุ่งนะคะ มีน้ำเสียงก็คือน้ำเสียงมีความสุขค่ะ เพราะว่ามีเนื้อหานะคะ พูดถึงความรักความเรียบง่ายที่ได้ก่อเกิดขึ้นท่ามกลางชนบทนั่นเองค่ะ
แล้วเรามาดูข้อดีของบทเพลงนี้บ้างกันนะคะ ก็คือแน่นอนนะคะว่าเราจะเห็นการใช้สัญลักษณ์นะคะที่เด่นมาก โดยเฉพาะสัญลักษณ์ที่สื่อถึงชนบทนะคะ ก็จะมีคำว่าลูกทุ่ง บ้านนา ทุ่งรวงทอง คันนา กองฟาง คันเบ็ดนะคะ ล้วนสื่อถึงชนบททั้งนั้นนะคะ โดยเมื่อฟังเพลงนี้แล้วนะคะ เราก็จะรู้สึกนึกถึงบรรยากาศชนบทบ้านนาของเราค่ะ
ต่อมานะคะคือข้อจำกัดค่ะ นอกจากจะพบข้อดีแล้วนะคะ ยังปรากฏข้อจำกัด นั่นก็คือเพลงมนต์รักลูกทุ่งนะคะ มีดนตรีที่ไม่เร้าใจค่ะ มีเนื้อหาที่บรรยายถึงเรื่องราวของคนในชนบทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านความรัก ด้านวิถีชีวิตของคนในชนบทค่ะ ทำให้บทเพลงนี้นะคะ เข้าถึงเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ในชนบทค่ะ และยังเป็นบทเพลงนะคะที่ไม่เป็นที่นิยมในปัจจุบันค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนะคะ ผู้คนนิยมฟังบทเพลงที่เกี่ยวกับรักโลภโกรธหลงนั่นเองค่ะ
สุดท้ายนะคะ การประเมินค่า เราสองคนก็เห็นตรงกันนะคะว่าควรที่จะฟังเพลงนี้นะคะ เพราะว่าเพลงนี้นะคะแต่งขึ้นตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะคะ ก็จะเหมาะสมกับคนที่มีอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี ที่เมื่อได้ฟังแล้วนะคะ ก็จะทำให้หวนนึกถึงความรักในวัยที่ตนเองเป็นหนุ่มสาวนะคะ นอกจากนี้นะคะ เพลงมนต์รักลูกทุ่งนะคะ ก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนในชนบทนะคะ ที่มีการดำเนินชีวิตไปอย่างเรียบง่ายนะคะ แล้วก็ทำให้คนชนบทที่อยู่ห่างไกลบ้านเนี่ยค่ะ นึกถึงบ้านคิดถึงบ้านค่ะ เวลาฟังเพลงนี้
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการวิเคราะห์เพลงมนต์รักลูกทุ่งของพวกเรานะคะ โดยพวกเราสองคนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆที่ได้ฟังเพลงนี้เข้าไปแล้วนะคะ จะทำให้การฟังเพลงมนต์รักลูกทุ่งนะคะ อินแล้วก็เข้าใจถึงความหมายได้อย่างลึกซึ้งค่ะ
ค่ะ วันนี้รายการของพวกเราก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย